ขณะเดียวกันค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ที่วัดคูหาพิมุขค่ะ หรือว่าวัดหน้าถ้ำมีพุทธศาสนิกชนค่ะ ที่ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลา แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ รวมไปถึงส่วนราชการแล้วก็ชาวมอญจำนวนมากค่ะ มาร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งให้แด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 9 รูป เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เป็นการสืบสานประเพณีสำคัญทางพุทธศาสนา แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชา ในงานประเพณีตักบาตรเทโว ที่ตำบลหน้าถ้ำประจำปี 2566 ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าถ้ำได้มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยมีพันจ่าโทอานันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลามาเป็นประธาน นอกจากนี้ค่ะก็จะมีการแห่เสลี่ยงอัญเชิญพระพุทธรูปนะคะ ลงมาตามบันไดของวัดคูหาพิมุขด้วยทั้งมีขบวนของนางฟ้าเทวดาค่ะ แล้วก็ขบวนแถวของพระภิกษุสงฆ์นะคะ ออกมารับบิณฑบาตจากนั้นประชาชนที่เชิงบันไดนาคค่ะ ก็มาร่วมกันตักบาตรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ